ถ้าจะขอทุนเราไปทำใช่ไหมครับก็มีเงื่อนไขคือถ้าขาดทุนแล้วตั้งใจทำก็ไม่เป็นไร
ครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าถ้าได้กำไรก็ให้เอาเงินมาคืน นะครับให้เอาเงินมาคืนแล้วก็ขอให้ถ่ายในศรีสะเกษ
ครับ
อย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ
นะครับเราก็เริ่มทำมาแล้วภาคตั้งแต่ภาคแรกมาก็ถือว่ารายได้ดีแล้วมันก็พอเลี้ยงตัวเองได้
ครับ ครับ
แล้วบริษัทก็ธรรมดาครับผ่านมา6 ปี
ครับ
ผ่านมา6 ปีมันก็มีความเติบโตขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ถ้าจะพูดว่าผมเป็นคนให้ทุนต้องเตมันก็คงไม่ถูกเพราะว่าเงินก้อนแรกที่เราให้เขาไป
ครับ ครับ
หนังไม่ได้กำไรกลับมาเขาเอาเงินมาคืนให้แล้ว
โอเค
แล้วเงินกำไรส่วนที่เหลือผมก็บอกว่าไม่เอาสักบาทเลยให้เขาไปสร้างเนื้อสร้างตัวกัน
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
เขาก็เอาเงินก้อนนั้นครับไปเป็นเงินต้นสร้างเนื้อสร้างตัวแต่มันก็จะมีแวะเวียนมาตรงที่ไม่มีเงิน
ครับ ครับ อ่า
อืม
เงินหมุนไม่ทันมาขอยืมตังค์ใช้ มาขอยืมตังค์ไปบริหารอย่างเงี้ยซ
ครับ ครับ
ึ่งมันก็ผูกพันกันมา
โอเค
เงินก้อนนี้เนี่ยรู้สึกว่า จะไม่ใช่เงินลงทุนของผมด้วยแต่ว่ายังติดเงินผมอยู่แค่นั้นเอง
โอเคโอเค
ค่ะ
เอางี้สสโต้งตกลงสสโต้งกับต้องเตผู้กำกับต้องเตเนี่ยไปคลิกกันตั้งแต่สมัยที่ต้องเตเขายังเรียนหนังสือเป็นเด็กมัธยมเนื่องจากเป็นเด็กศรีสะเกษว่างั้นเถอะ
ครับ คือต้องเตเนี่ยเขาไม่ได้เป็นเด็กศรีสะเกษครับแต่ตอนที่เราทำหนังด้วยกันเนี่ยมันก็จะรวมกลุ่มต่างๆเข้ามา
ฮ่าฮ่า